วันนี้ผมจะมาเมาร้านอาหารแฟรนไชส์ที่ผมชอบแล้วก็ผมได้ไปลองมานะที่ญี่ปุ่นคือผมเนี่ยบอกก่อนผมเป็นคนอะไม่ชอบการต่อคิวแล้วก็เป็นคนไม่ค่อยชอบแบบไปตามรีวิวเหมือนเวลาคนส่วนใหญ่ไปเที่ยวต่างประเทศใช่ไหมก็จะไปตามรีวิวร้านนั้นร้านนี้อะไรเงี้ยแล้วส่วนใหญ่อะพอร้านมันไวรัลคือคนมันก็จะแบบเยอะมากอะไรเงี้ยผมเป็นคนต่อคิวไม่ได้แบบไม่ค่อยชอบบวกกับความที่เราไปทุกเดือนใช่ไหมเราก็อยากจะแบบใช้ชีวิตเหมือน local สบายๆไม่ได้บอกว่าโอ้โหไปทุกเดือนก็ไปยืนต่อคิวทุกเดือนอะไรเงี้ยก็จะไปหาร้านแถวบ้านหรือไม่ก็ไปเดินเจอร้านแฟรนไชส์ก็ลองเข้าเพราะเราก็อยากรู้เหมือนกันเนาะก็ feel เหมือนเราอยู่ไทยอะเธอนึกออกไหมอยู่ไทยอะเราก็แบบ เดี๋ยวเราก็กินโมโม่เดี๋ยวเรากิน KFC เดี๋ยวกิน MK เดี๋ยวก็ไปกินยาโยอิอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ผมอะ ก็รู้สึกว่า ก็กินร้านนี้ก็ได้นะครับอ่ะเข้าเรื่องเลยแล้วกันร้านแรกที่ชอบมากๆนะครับและผมคิดว่าคนไทยก็น่าจะรู้จักกันแล้วล่ะก็คือไซเซริยะไซเซริยะเนี่ยเพราะว่าลงคลิปก็คือผลตอบรับดีมากตลอดเลย ไซเซริยะเนี่ยนะเป็นร้านอาหารอิตาเลียนแต่เป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะไม่ได้แบบอิตาเลียนจ๋าสไตล์ญี่ปุ่นและเป็นร้านที่อยู่ใน price range ที่แบบถูกถูกมากๆถูกแบบถูกมากๆเลยอ่ะถูกจนแบบจะไม่อยากเชื่อเลยอะว่าฮะ มันถูกได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยอย่างไม่เชื่อไปดูคลิปล่าสุดที่ผมเพิ่งลงไปได้นะฮะ ทายอาหารในร้านไซเซริยะคือสั่งหลายอย่างมากแล้วก็มีไวน์ด้วยหมดไป400กว่าบาทแล้วคือเมื่อวานฉันไปกินข้าวต้มกุ้ยข้างถนน600 <laughs> คือไม่ต่างกันแบบต่างกันมากแหละอยากให้ทุกคนไปลองชิมนะครับแต่ว่าก็อย่าแบบอย่าคาดหวังเยอะอะเพราะว่าของมันก็ตามราคาด้วยเนาะนี่พูดไปก่อนพูดดักเพราะว่าเวลาผมลงคลิปร้านนี้ถูกร้านนี้อร่อยร้านนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีคนชอบมาเม้นแบบประมาณว่าไม่เห็นจะอร่อยเลยคุณภาพแม่งก็ไม่ใช่จะได้มึงของมันตามราคาไหม มึงของแบบหลักสิบเงี้ยยูจะให้แบบโอ้โหเป็นคุณภาพมิชลินมันก็ไม่ได้ ขอโทษ <laughs> หมุดของขึ้นนิดนึงเพราะว่ามันชอบมีคนมาเม้นเยอะประมาณอย่างเงี้ยแบบเม้นขวางเราขอให้ได้เม้นอ่ะ อ่ะ ต่อคือร้านที่2ที่ชอบนะคือคาเฟ่กัสโตคาเฟ่กัสโตนี่ก็คือสาขาเยอะมากเหมือนกันคาเฟ่กัสโตนะจะเป็นนานาชาติจะไม่ได้เป็นอิตาเลียนอย่างเดียวละ ไซเซริยะหรือไซเซชื่อเล่นเนี่ยนะมันจะเป็นอิตาเลียน คาเฟ่กัสโตเนี่ยจะเป็นนานาชาตินานาชาติหมายความว่าอิตาเลียนก็มีญี่ปุ่นก็มีนั่นมีนี่รวมๆกันซึ่งจะราคาสูงกว่าไซเซเพราะว่าจะขยับ price range ขึ้นมาแบบอีกระดับหนึ่งไซเซอาจจะแบบจานหนึ่ง400 เยนอะไรเงี้ยอันนี้อาจจะเป็นจานหนึ่ง800 เยน900 เยนก็คือจะเป็นอีกเท่าหนึ่งแต่ก็ยังถือว่าราคาถูกอยู่ แต่ก็คุณภาพก็จะดีขึ้นนิดนึงนะที่ผมชอบกินมากๆในร้านคาเฟ่กัสโต้ก็คือไก่ทอดไก่ทอดนางเลิศมากเธอแล้วคือผมเนี่ยมารู้ที่หลังว่ามันคือไก่ทอดกับร้านเดียวที่ผมชอบคือผมอะเคยไปซื้อชามัทฉะ ที่โตเกียวแถวสถานี JR ซูกาโม่ตรงนั้นเขาจะมีร้านมัทฉะอยู่ใช่ป่ะแล้วผมก็เดินไปเดินมาหาร้านกิน ก็ไปเจอร้านหนึ่งที่เป็นร้านขายไก่ทอดอย่างเดียวข้าวหน้าไก่ทอด แล้วก็จะเป็นไก่ทอดราดซอสเมนไตโกะไก่ทอดราดซอส onion ไก่ทอดราดซอสนั่นซอสนี่อะไรเงี้ยแล้วชอบมากเพราะว่ามันอร่อยมากมัน crispy และเนื้อมันฉ่ำและเนื้อมันแน่นไร้กระดูกด้วยนะเอออร่อยมากก็เลยแบบเป็นแบรนด์ที่ชอบมาก แล้วก็เหมือนพอเรา search หากลายเป็นว่าสาขามันไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่แล้วจับพลัดจับผลูรู้ป่ะอยากลองไอ้คาเฟ่กัสโตเนี่ยก็เลยเข้าไปลองแล้วก็เลื่อนเมนูไปเรื่อยๆทำไมไก่แม่งหน้าตาเหมือนที่ร้านที่เราชอบเลยอะชื่อว่าร้านคาราโยชิเออมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคาราโยชิทำไมหน้าตามันเหมือนกันเลยว่าเหมือนคาราโยชิเลยอะไรเงี้ยเปิดไปเรื่อยๆสักพักมันก็จะเป็นหน้าที่แบบรวมแบรนด์ที่อยู่ภายใต้บริษัทนี้ อารมณ์เหมือนแบบคุณปาร้านอะไรอะที่เขาทำเขาก็จะมีฟ้าประทานมี ก๋วยเตี๋ยวเรือร้านอะไรนะทองสมิธมีอังกอมอังกึมอัมอะไรนะคือที่แบบมีเยอะเยอะมากๆอ่ะคุณปาไอเบอรี่ใช่ไหมที่เขาก็จะมีในเครือไอเบอรี่ก็จะมีร้านเต็มไปหมดอะไรเงี้ยอันนี้ก็เหมือนกันก็คือสรุปเป็นบริษัท แล้วมันก็มีในเครือก็คือคาราโยชิแล้วก็มีคาเฟ่กัสโตแล้วก็มีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดก็เลยอ๋อ ถึงว่าทำไมมันถึงมีไก่ทอดหน้าตาเหมือนกันมาขายในนี้ สรุปมันคือเป็นร้านเครือเดียวกันคราวนี้ก็เลยกลายเป็นว่าถ้าผมอยากกินไก่ทอดข้าวหน้าไก่ทอดข้าวหน้าไก่ทอดเมนไตโกะด้วยนะจะเข้าคาเฟ่กัสโตแล้วไอ้มันก็จะมีพวกอย่างที่บอกมันเป็นอาหารนานาชาติใช่ไหมมันก็จะมีพวกแบบสเต็กที่เป็นกระทะร้อนด้วยสเต็กไก่อร่อยมากเออมันจะเป็นสเต็กมีหมูแล้วก็มีไก่แล้วก็มีไส้กรอกไอ้สเต็กไก่เนี่ยอร่อยมากเออหรือไม่บางทีเธอก็สั่งเป็นแบบข้าวหน้าไก่ทอดเสร็จใช่ไหมก็มันก็จะมี add on เป็น top up ก็สั่งspicy chicken มาเพิ่ม 200 กว่าเยนถูกมากอ่ะเอออร่อยไปลองนะคาเฟ่กัสโตอ๋อลืมบอกว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะร้านเนี่ยไทเซคาเฟ่กัสโตเนี่ยเขาเวลามันจะมี drink bar ด้วยซึ่งคนไปครั้งแรกจะงงหน่อยเพราะมันในเมนูมันจะเขียนว่า you จะเอา drink bar ด้วยไหม drink bar ก็จะมีแบบต่อ3ราคาราคาเด็กและอีกอันหนึ่งเนี่ยราคาคนปกติ แต่จะเป็นคนปกติที่ไม่สั่งอะไรเลยเอาแต่ drink bar อย่างเดียวกับคนปกติที่สั่งอาหารเออเพราะฉะนั้นมันจะเรียงอย่างนี้เด็กถูกสุดคนปกติที่สั่งอาหารด้วยจะถูกรองลงมา แล้วก็คนปกติที่ไม่สั่งอาหารเลยจะกินแต่ drink bar เนี่ยจะแพงสุดเออก็ไปดูกันนะฮะอีกร้านที่ชอบที่เป็นแฟรนไชส์แล้วมีหลายสาขามากก็คือ Bikkuri Donkey Bikkuri Donkey ตอนแรกไม่กล้ากิน ถ้าใครนึกไม่ออกอ่ะเธอนึกไหมในตรงที่ แถวแถวป้ายกุริโกะข้างหลังป้ายกุริโกะมันจะมีร้านหนึ่งที่คนไทยชอบไปยืนกัน แล้วก็มันจะมีกล้องแบบอยู่ข้างบนตึกอ่ะเออแล้วก็มีจอโปรเจคเตอร์ใหญ่ๆอ่ะแล้วคนก็จะไปยืนให้กล้องมันถ่าย แล้วก็มีหน้าเราอยู่ในจอโปรเจคเตอร์อ่ะพอหันหลังอ่ะตรงนั้นอ่ะมันจะมีร้านชื่อว่า Bikkuri Donkey ตอนแรกไม่กล้ากิน แต่ว่าด้วยความอยากรู้อยากเห็นนี่แหละ ก็เลยไปลองกินกับเพื่อนเว้ยสรุปมันคือร้านที่ ขายแฮมเบอร์กเป็นหลักเป็นสเต็กแฮมเบอร์กเป็นหลักเลย แล้วไอตัวสเต็กแฮมเบอร์กอ่ะมันจานใหญ่มากเธอเธออย่าไปสั่งจานใหญ่นะ เธอสั่งจานเล็กพอ ผมเนี่ยนะเป็นคนที่กินข้าวเยอะมาก กินอาหารเยอะมาก กินไม่หมดจ้า ไม่หมดจริง ๆ นะ มันเยอะมากไอตัวแฮมเบอร์กของเขาเนี่ยรสชาติอร่อย แต่ไม่ได้แสงออกปากกินได้ แต่ที่อร่อยที่สุดนะ ก็คือบรอกโคลีอบมึงอร่อยมาก อร่อยแสงออกปากเลยอ่ะเป็นมันไม่รู้เขาไปทำกระบวนการยังไงอ่ะ มันหอมมันหูบรอกโคลีอบอ่ะ แล้วก็มา dip กับ mayo อ่ะมายองเนสอร่อยมาก เธอไปเธอต้องหาให้ได้นะจำไม่ได้ว่ามันเป็นเครื่องเคียงหรือว่ามันเป็นต้องสั่งเพิ่มหรือจำไม่ได้ แต่จำได้แค่ว่าไอ้บรอกโคลีอบเนี่ยอร่อยมากบิคคุริดองกินะแล้วก็เป็นร้านที่เปิดเช้าเปิดเร็วด้วยร้านนางจะเป็นสไตล์เหมือนแบบทำเป็นร้านย้อนยุคอะและจานก็จะเป็นจานแบบโคตรใหญ่ภาชนะทุกอย่างใหญ่หมดเป็นสไตล์ของร้านก็ถ้าใครไปกินนะครับ อย่าสั่งไซส์ใหญ่ สั่งไซส์เล็กพอ ผมเตือนแล้วนะ <laughs> อีกร้านที่รู้จักเนี่ยก็คือร้านที่ชื่อว่า Ringer Hut Ringer Hut เนี่ยไม่เคยกิน แต่ว่าเดี๋ยวรอบหน้าจะไปลอง มันเป็นร้านขายพวกราเมง แล้วก็พวกบะหมี่ซีฟู้ดอะไรทั้งหลายอย่างเงี้ยแต่ชื่อพอตอนแรกเห็น Ringer Hut นี่คิดว่าแม่งชื่อเหมือนแบบเหมือนพิซซ่าฮัทเลยขายอาหารอิตาเลียนอีกปะเนี่ยสรุปไม่ใช่นะ ขายอาหารญี่ปุ่น ขายพวกราเมงพวกเส้นๆอะไรอย่างเงี้ยก็ราคาย่อมเยาวด้วย แล้วก็เปิดเวลาopening hours คือค่อนข้างยาวก็ไปลองกันได้นะครับ อีกร้านในขวัญใจก็คือมัตสึยะมัตสึยะก็คือข้าวหน้าเนื้ออันนี้คนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเนาะมัตสึยะมัตสึยะก็อร่อยมากข้าวหน้าเนื้ออร่อย แต่วันไหนนะ ถ้าเกิดว่าเขามีซุปที่เป็นซุปกิมจิให้เธอสั่งอันนั้นอร่อยจริงๆมันจะเป็นข้าวหน้าเนื้อแบบข้าวหน้าเนื้อที่มีหัวหอมอะหอมหอมหัวใหญ่อะแล้วพอแบบมันต้มมามันทำเป็นซุปมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันหวานหวานอะอร่อยมากแล้วราคาถูกด้วย แต่ถ้าใครจะไปนะ อย่าลืมไปโหลดแอปนะ มันจะมีแอปชื่อว่ามัตสึยะ แต่ว่า you ต้องเปลี่ยน region ในโทรศัพท์ให้เป็น Japan ก่อนนะ แล้ว you จะโหลดได้ ในแอปเนี่ยมันจะมีคูปองตลอดเลย เออกดเข้าไปปุ๊บมันจะมีคูปอง แล้วก็จะเป็นร้านที่อยู่ในเครือของเขา มันก็จะมีมัตสึยะมัตสึโนยะ มีอะไรไม่รู้อีก 2 อัน เออแล้วมันจะมีคูปองตลอดเลยอะญี่ปุ่นนี่เป็นประเทศแห่งคูปองเลยนะ คือ you กดปุ๊บแล้วก็เอาคูปองไปติดแล้วอาหารมันก็จะลดราคาอะไรประมาณนี้แล้วแต่โปรโมชั่นในช่วงนั้นของเขาก็ไปกินได้มัตสึยะมัตสึยะอร่อยซูคิยะซูคิยะก็จะเป็น feel เดียวกับมัตสึยะแต่เป็นคนละเจ้าเออที่เราชอบกินอ่ะจะชอบกินข้าวหน้าเนื้อเหมือนกัน แต่ว่าร้านของซูคิยะมันจะมีข้าวหน้าเนื้อราดชีสแล้วให้ชีสโคตรเยอะเอออันนี้อร่อยอร่อยมาก อีกร้านหนึ่งในเครือก็คือมัตสึโนยะมัตสึโนยะก็คือชื่อเหมือนมัตสึยะเลยใช่ไหมแต่พอมันเติมโนะเข้ามามัตสึโนยะ มันจะขายทงคัตสึไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรอะข้าวหน้าหมูทอดอะข้าวทงคัตสึปะใช่เออทงคัตสึอ่ะใช่ข้าวหน้าหมูทอด หน้าหมูทอดข้าว กุ้งทอดไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ยอร่อยมาก คือทอดออกมามันจะเป็นแบบมันจะไม่มันเลยเธอ แล้วเนื้อมันกินง่ายอร่อยซอสก็มีหลายอย่างมัตสึโนยะ มีเยอะที่โอซาก้าแต่ว่าโตเกียวก็พอมีแต่ไม่เยอะมาก ซัปโปโรเห็นมีสาขาหนึ่งอยู่ตรงป้ายนิกะชอบมาก ถ้าผ่านก็จะกิน เพราะว่ามันอยู่ตรงข้ามกับบ้านเพื่อน เวลาไปนอนบ้านเพื่อนอะตรงข้ามบ้านเพื่อนคือจะมีเนี่ยมัตสึยะแล้วก็มัตสึโนยะอยู่ติดกันเออก็ไปกินไปกินตลอดเลย อร่อย ขยับมาอีกแบรนด์หนึ่งเป็นแบรนด์ยากินิกุที่ชอบมี 2 อัน อันแรกเนี่ยคือยากินิกุไลท์ยากินิกุไลท์เนี่ยถ้าใครเคยกินที่ไทยนะไปลองที่ญี่ปุ่นเธอจะแบบจะเปลี่ยนความคิดเลยว่าโอ้โหทำไมมันอร่อยได้ขนาดนี้วะแต่ละคนกินเนื้อนะคนกินหมูนี่ไม่รู้แต่เนื้ออร่อยมากสั่งเป็นที่มันชื่อว่า short plate short plate short plate short short ที่แปลว่าสั้นอะ plate ที่แปลว่าจานอะ short plate อร่อยมากไปลองยากินิกุไลท์นะฮะอีกแบรนด์หนึ่งไอยากินิกุไลท์เนี่ยแฟนชอบมากแฟนชอบกินลิ้นวัวแล้วนางจะแบบเวลาทุกครั้งที่กินนางจะบอกมีความสุขมากอร่อยมากมีความสุขจริงๆอะไรเงี้ย ก็แนะนำเลยลิ้นวัวแล้วก็ไอ short plate อีกแบรนด์หนึ่งที่เป็นยากินิกุที่ผมชอบคือยากินิกุคิงยากินิกุคิงก็มีหลายสาขามีในหลายๆเมืองแต่ว่ามันจะไม่ค่อยอยู่ที่ city center มันจะชอบอยู่แบบไอออกไปนอกเมืองนิดนึงอันนี้ผมไปกินที่ซัปโปโรมาน้องที่เป็นญาติกันเขาทำงานอยู่ที่ซัปโปโรแล้วเขาก็เลยพาไปกินอร่อยมากเหมือนกันแล้วมันจะมีความหลากหลายเว้ยมันจะเหมือน feel เหมือน mix ระหว่างยากินิกุกับปิ้งย่างเกาหลีอ่ะ มันจะมีข้าวที่อร่อยมากๆเลยนะคือข้าวแล้วก็หน้าปู เป็นข้าวเว้ยอยู่ในหม้อดินหม้อหินร้อนอ่ะแล้วก็มีเนื้อปูแบบจุกมากแล้วก็มีเนยก้อนหนึ่งวางแล้วก็มีผัก แล้วก็คลุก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 เสร็จปุ๊บก็กดข้าวให้มันแบนๆให้มันโดนหินร้อนแล้วข้าวมันก็จะกรอบแล้วก็หอม อร่อยเนื้อย่างก็อร่อย ยากินิกุคิงแต่ร้านนี้คนเยอะตลอดเลยเวลาไปกี่ทีก็คือรอคิว แต่ว่าไปวันธรรมดาอร่อยวันธรรมดาดี ซูชิที่ผมชอบนะคือคุระ <laughs> คุระซูชิอร่อยแล้วก็ราคาถูก ไอ้คุระซูชิกับซูชิโร่เนี่ยมันเป็น ในระดับเดียวกันที่ญี่ปุ่นอ่ะไม่ใช่พรีเมียมนะจ๊ะที่ไทยนี่คือแพงมากที่ญี่ปุ่นคือเป็นแบบ low นิดนึงอ่ะแต่ส่วนตัวแล้วชอบคุระซูชิแล้วก็จะมีอีกแบรนด์หนึ่งที่เขาเพิ่งมาเปิดที่เซ็นทรัลอะไรอ่ะชื่ออะไรวะฮานมะฮานะฮาอะไรสักอย่างอ่ะเพราะว่าผมจำได้ว่ามันมีคำว่ามันมีตัวฮะอยู่อันนั้นก็อร่อยที่ญี่ปุ่นนะกินอร่อยแต่ว่าไม่เคยกินที่ไทยเหมือนกัน ส่วนคาเฟ่เอามาคาเฟ่บ้างร้านกาแฟที่ผมชอบก็จะมีชื่อว่าโดโตรุคนไทยจะชอบเรียกว่ากาแฟดอยตุง มันจริงๆว่าถ้าเป็นญี่ปุ่นละโดโตรุโดโตรุ Coffee ก็มันคอนเซปต์เขาอะคือมันจะเป็นคอนเซปต์แบบทุกอย่างเร็วไปหมดเลยแต่จะแบบมาคาดหวังว่าเป็นแบบสกัดช็อตหรืออะไรเงี้ยไม่ได้นะทุกอย่างมันจะเร็วมากทุกอย่างเหมือนมันจะกดเครื่องอัตโนมัติแล้วพอเราสั่งปุ๊บพนักงานจะหันไปทำให้เลยทำและจ่ายเงินเสร็จปุ๊บ you จะได้ของเลย you จะไม่ต้องแบบไม่มีการรอเรียกคิวเหมือนร้าน Starbucks หรือว่าTolly Coffee อะไรเงี้ยไม่ใช่โดโตรุคือตอนสั่งปุ๊บนางจะหันกลับไปกดติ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 ดเสร็จปุ๊บเครื่องมันก็จะทำออกมาให้อะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งสั่งพวกแบบแซนด์วิชอะไรเงี้ยก็จะมีคนทำให้นะตอนนั้นเลยแล้วทุกอย่างมันจะเร็วมากเธอและราคาถูกด้วยโดโตรุแล้วก็คนส่วนใหญ่คนญี่ปุ่นอ่ะชอบไปนั่งทำงานกันเพราะว่าที่นั่งมันจะเป็น1 1 1 1 1แล้วก็ทุกโต๊ะมันจะมีปลั๊กให้หมดคนก็จะไปนั่งทำงานกันซึ่งโดโตรุที่ผมชอบสุดคืออยู่ตรงที่ซัปโปโรอยู่ตรงในสวนโอโดริมันจะมีอยู่ข้างสวนโอโดริมันจะมี มันจะมีร้านเนี่ยโดโตรุอยู่ร้านหนึ่งที่แบบหันหน้าเข้าสวนโอโดริเลยแล้วตอนหิมะตกอ่ะมันบรรยากาศดีมากขึ้นไปนั่งชั้น2ดีร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งที่ชอบก็คือ Tully Coffee เมื่อก่อนอ่าน Tully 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 มีคนมาเม้นบอกว่ามันอ่านว่า Tully Coffee T U L L Y apostrophe S Tully Coffee เออจริงๆมันเป็นร้านที่มาจากอเมริกาเนาะเอออ่านว่า Tully นะไม่ใช่ Tully นะ เคยอ่านผิดมาละก็ที่ชอบเนี่ยตอนแรกโดนตกจากมัทฉะลาเต้นางแล้วเป็นมัทฉะลาเต้ที่ใส่ไข่มุกไข่มุกที่ญี่ปุ่นอ่ะมันจะเรียกว่าโทปิโอกะโทปิโอกะเหมือน tropical อะโทปิโอกะเออเป็นมัทฉะลาอุจิมัทฉะลาเต้ใส่โทปิโอกะอร่อยมากกินตลอดเลยแต่ว่าเราไม่รู้ว่าไอ้โทปิโอกะเนี่ยบางฤดูก็มีบางฤดูก็ไม่มีก็เลยไม่ค่อยได้กินสุดท้ายที่กินบ่อยสุดก็คือไปกิน drip coffee ในร้านเนี่ยญี่ปุ่นนะถ้าเธอTully Coffee กับ Starbucks ที่เรารู้นะเวลา you สั่ง drip coffee อะท้ายใบเสร็จอะถ้าทุกครั้งที่ you สั่ง drip coffee you จะได้ใบเสร็จแล้วท้ายใบเสร็จมันจะมีคูปองซึ่งคูปองเนี่ยเอาไปลด drip coffee อีกแก้วได้ 50% เธอสามารถซื้อแก้วที่ 2 ได้ในราคาแค่ 50% ถูกมากแล้วคูปองเนี่ยใช้สาขาไหนก็ได้นะแต่ต้องใช้ภายในวันนั้นใช้สาขาไหนก็ได้ทั่วประเทศเลยเออตอนเช้าเธออยู่โตเกียวเธอเห็นแวะ Tully Coffee ซื้อ drip coffee พอบินมาโอซาก้าอยากกินกาแฟอีกเอาคูปองเนี้ยไปโชว์เธอจะซื้อได้แค่ในราคาครึ่งราคา drip coffee คืออะไรคือที่ญี่ปุ่นนะไม่ค่อยมีที่ผมสังเกตนะกาแฟดำอ่ะเขาจะกินเป็น drip coffee เอาเขาไม่ค่อยกินเป็นอเมริกาโน่แบบสกัดช็อตแล้วก็มาใส่น้ำเปล่าอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เป็น drip coffee หมดเลยมันจะเป็นแบบ drip coffee คืออะไรก็คือเหมือนกาแฟที่เขาบดเสร็จแล้วเขาก็ใส่ฟิลเตอร์ใช่ไหมแล้วก็ปล่อยให้น้ำไหลหยดหยดหยดผ่าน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 อ่ะแล้วมันก็จะเก็บไว้ในแทงแล้วเขาก็แค่ไปกดมาเสิร์ฟเราเอออันนี้คือ brew coffee คือ brew ทิ้งไว้แล้วซึ่งมันเร็วมากเวลาไป Starbucks หรือว่าไป Tully Coffee นะถ้าเกิดว่าอยากเร็วอ่ะแบบไม่อยากต่อคิวเห็นคิวยาวเหยียดเนี้ยนะสั่ง drip coffee ไอ้สั่ง brew coffee ขอโทษพูด drip coffee มาต่อเลยสั่ง brew coffee B R E W เติม E D brew coffee เออมันจะเร็วมากคือเหมือนเดิมเลย สั่งปุ๊บเขาจะหันไปทำเลยซึ่งไอ้ brew coffee เนี่ยสามารถสั่งเป็นร้อนก็ได้สั่งเป็นเย็นก็ได้ถ้า you สั่งร้อนนะสั่งแก้วเล็กสุดพออย่าไปสั่งแก้วใหญ่มันร้อนกินไม่หมดสักทีกว่าจะหมดคือไม่ร้อนแล้ว ถ้าร้อนเนี่ยเราจะสั่งแก้วเล็กสุดแต่ว่าถ้าสั่งเป็นเย็นเราก็จะสั่งแก้วใหญ่ได้อร่อยเราชอบกิน brew coffee มากกว่ากินอเมริกาโน่อีกเพราะว่าไอความเป็นกรด acidity มันต่ำแล้วมันทำให้รู้สึกแบบกินแล้วมัน smooth มากกว่าประมาณนี้แล้วกันนะน่าจะได้พิกัดไปหลายร้านเลยนะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะ insert รูปให้ด้วยแต่ถ้าไม่มีเวลาก็จะลงเลยนะคลิปนี้ ก็ใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ที่ไม่เหมือนใครนะครับผมคิดว่าไม่น่าจะมีช่องไหนมานั่งเล่าเรื่องอะไรประมาณนี้ให้ฟังเนาะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเคนนี่ที่ชอบเที่ยวญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็ถ้าใครจะไปญี่ปุ่นหรือว่าไปประเทศไหนก็ตามอยากจะใช้ eSIM นะครับก็อย่าลืมใช้โค้ดส่วนลด 10% ของผมนะครับของ VK eSIM นะครับใส่ในหน้าชำระเงินนะ THREF ก็คือ TH ก็คือไทยใช่ไหม REF ก็คือเหมือนคำว่า refer REF แล้วก็ขีดขีดกลางแล้วก็ Kenny KENNI นะครับ.